น้องเชโลพามาเบิ่งแตงโมครับ แตงโมที่มันเกิดเองจ้า ปาด นี่ปะนี่เราตีน้องเชโล แตงโมเหี่ยตัวเนี้ย เอ้ย นายบอกไงนึง สุกไปนี่ฮะ เอ้ย ทรงหน่วยนี่ทรงคือป่ะเชโล แตงโมละเกิดเองนะ
หน่วยนี่คือหมากมะละกอแดะ
เอ้ย บางหน่วยนี่เชโล
แม่บางหน่วยนั่น
ว้าย หน่วยนั่นแตก เชโลแตกแล้ว แตกแล้ว
แม่จ๋าเบิ่ง หน่วยนั่นน่ะแม่ มันคือหมากมะละกอ
ว้าย หน่วยนี่เชโล หน่วยนี่แตก
แม่ หน่วยนี่
จนสิเน่า แม่คือบ่ได้เอามีดมาล่ะ มันลักเกิดเองแม่จ้ะ อันมาเบิ่งเทื่อก่อน บ่ได้ปิดไปกิน อันนี้จนว่าสุกแล้ว
เบิ่งดู เฮ้ย แตก
เย้ แตงโมหน่วยนี่ นี่แน่ ย่า
แม่เขาบอกว่าคนตาย
เจโล จะเหยียบเขียมันเนี่ย อ่ะ เจโล อุ้มเอาบ่ หน่วยหนึ่งอยู่นี่ ถืกฝนแห้งงามอะ
แม่จ๋า ให้เจโลอุ้ม อุ้มแม่ ยังได้เลยค่ะ เจโล
เกิดอยู่บ้านไม้ไผ่เนาะ เชโลเนาะ เกิดเอง สงสัยมันสิเกิดจากเทื่อน
แม่จ๋า
สงสัยมันสิเกิดจากเทื่อนั่นเนาะ เชโล ที่เขาพากันกินหมากแตงโมกับปลาเค็งนั่น
แม่จ๋า
ตำบักหุ่งปลาเค็ง
แม่มันหอม
มันที่ละหอม หนึ่ง สอง สาม
แม่จ๋า หน่วยมัน
สาม แล้วนี่ก็แม่นสุกแล้วแล้วนี่ สี่
แม่จ๋า หน่วยมันคือหอมแบบมันไกลจากในโลก
หอมนะ สี่ เกิดเองนะ สุดยอดอีหลี ห้า หน่วยหนึ่ง หน่วยน้อย หน่วยนี้น้อย บ่ทันใหญ่ หรือว่าหน่วยส่ำนี้บุ หน่วยปลาย หน่วยนี้ก็สิสุกแล้วล่ะจ้ะ หน่วยนี้ก็สุกแล้วล่ะเนี่ย เชโลเนาะ หน่วยนี้เก็บออกมา สุกเบิดแล้วล่ะ แตงโมเหี่ย แตงโมเหี่ย นี่ค่ะ ภาษาอีสานเอิ้นแตงโมเหี่ย หรือว่าแตงโมเหี้ยเนาะค่ะ ภาษากลางน่ะจะเอิ้นเป็นแตงโมที่เกิดเองตามธรรมชาติ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ได้ใส่ยาฆ่าแมลง เอ้ยเชโล แดงจึ้งเครื่อง <laughs> หวานป่า เอา
เน่าจัง
<laughs> ทุบหัวเชโล
เดี๋ยว เอาเม็ดออกตัว
โอ้ยแดงเจื้องเครื่องพ่อแม่พี่น้อง <laughs> หวานปากเขาแหละเนาะเชโลเนาะ หวาน สงสัยมันสิเกิดรักเกิดตั้งแต่ตอนเขาพักกันกินตำบักหุ่ง แล้วอันฟางกับ ทีมไหนมันไว้แถวนี้ล่ะ กินตำบักหุ่งปิ้งปลาเค็งอะเนาะเชโลที่แม่พาบักโมหน่วยละ20 บาทนะ นี่เอาเฮาก็เอาไหนมันทิ่มนี่ เอาไหนมันทิ่มนี่มันก็สิเกิดอีกทีเนาะ มันบ่เชโลอะเป็นแต่เอาพันธุ์มันไว้อยู่เด้ คันมันเป็นบักโมที่เกิดเองได้ตามธรรมชาติอะ น้องเชโลปลูกมันไว้นี่จ้ะ ปลูกมันไว้นี่จีน้องเชโลอะ เก่งคักเอาไหนบักแตงโมออก เอาปืน
เอามาให้ไอศครีมได้
แม่นปะ
แม่น
โอ้ย ขนาดเลย ไม่อื่นก็สิสุกไปพร้อมๆกันแล้วเนี่ยเนาะมันรุ่นเดียวกันไหม
จับ
แต่บ้านน้องเชโล
แก้หวาน
ส่วนก็มีเยอะแต่ว่ามันบ่สู้กินแบบนี้ บ่สู้กินแบบตามธรรมชาติ
อร่อยดี
อาจจะพุงโลกินแตงโมมาเยอะแยะแต่ยังเจ้า
แม่เว้าเพลงหยัง
เพลงชินจัง
ว่า เว้าเรื่องเว้า
นี่แหละพ่อแม่พี่น้องของขวัญจากธรรมชาติ ของขวัญจากดิน เอามาป้อน อันนี้บ่มีเม็ดใช่หรอ แล้วเบื้องตรงกลางมีแต่ใส่มันเต็มเลย กัดแล้ว
มองนั่นน้อง
หวานชื่นใจ ไม่มีสารเคมีไม่มียาฆ่าแมลง ไม่ใส่ปุ๋ยเคมี แล้วมันรักเกิดเอง จนกระทั่งมาเห็น จนมันแตกเขิบแล้วแม่พ่อแม่พี่น้อง
เจโลออกกำลังกายขึ้นมาข้างเทิงเอาเห็นแตงโมวะนี่
บ่น้องเจโลเห็นเนาะ น้องเจโลมาเล่นออกกำลังกาย ป้อนแม่นะ
แม่ จ๋า
หวาน เออ
บ่มีเม็ดแล้วทิม
ความหัวไป
ไปพูดแล้ว
เอาเม็ดมันลงนี่ละ หวาน
แซ่บ บ่อิ่มละ
แม่กับลูกกินแตงโมเบิดเครื่องน้อยน้องจะว่าอิ่มแล้วปาดด่างนี้แล้วเอาของเล่นไปน้ำเลย ฮ้อนตีนเด้อลูก ใส่เด้อ หวาน
บาดา
อร่อยมาก เอาเม็ดมันถิ่มนี่แล้วค่ะ เดี๋ยวเกิดอีก หยอดไว้แถวนี้ล่ะ หยอดเม็ดไว้แถวนี้ล่ะ รับรองเกิดตึม โยนไป ถ้าก้อนก็โยนเปียงมันมานี่ตั๊ว กับไหนมันน่ะ จั่งว่ามันได้เกิดเอง ที่เฮาถ่ายคลิปอันกินปลาเข็งนะ ขวาหอยกินปลาเข็งน่ะ มันผ่านมา 3 เดือน 4 เดือนแล้วเด้นะ กับซีเมนต์เทื่ออันตอนกินอีหยังก่อ กินยำแหม ซื้อยำมากินแล้วพาบักแตงโมกินกับนะ เพราะว่าก็กว่าสิได้เก็บหน่วยมันก็ 4-5 เดือนพุ้นเนาะ 3-4-5 เดือนพุ้นเนาะ เขาปลูกเนาะ โอ้ย แซ่บหลายพ่อแม่พี่น้อง มันเกิดเองตามธรรมชาติแล้วมันหวานแหม บ่มีสารเคมี เฮากินก็บ่ต้องห่วงว่าเฮาสิฉีดยาฉีดหยัง เพราะว่าเฮาบ่ได้ฉีด แม้กระทั่งเห็นเคียเฮาก็บ่เห็น มาเห็นอีกเทื่อนึงนี่ คือมีหน่วยแล้ว มีหน่วยเป็นแบบนี้แล้วแตกเขิบ น้องเชลโลก็ยังอุ้มอยู่ว่างใดนี่ อีกหน่วยนึงอยู่ข้างนี่ อีกหน่วยนึงอยู่นี่ เอ้า หน่วยนี้ก็ลักแตกเขิบ บ่เห็นเชลโล เชลโล แตงโมน้อยลักแตกเขิบ เอาไปลวกกินกับป่น นี่แม่ นี่แม่มาเอา หน่วยนี้ลักแตกเขิบคือกัน มันถืกฝน อ้าว สิได้ไปลวกกินกับป่นตัวนี่ เอาไปตำก็ได้เด้อนี่ น้อยๆ มันแตก มันลักแตกอีกแล้วจ้ะ ถืกฝนมื้อนั้นล่ะ ฝนตกแฮงหลาย นี่อีกหน่วยนึง เดี๋ยวพอได้ไปลวกกินกับป่น กินกับตำบักหุ่งก็แซ่บคือกัน บักแตงโมอ่อน ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปจ้ามื้อนี้ โอ้ย ได้พ้อของดีเนาะ แม่กับอันลูกมันย่างเล่นอยู่นี่ล่ะ มันก็อยู่ที่เจ้าของนี่ล่ะ อยู่ที่เจ้าของ บ่แม่นที่ผู้อื่นดอกจ้ะ มันลักเกิดเอง ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายพ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดติดตามเด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แน่จ้า ขอบคุณจ้า ไปแล้วจ้า เดี๋ยวเอาอีกเครื่องนึงไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนจ้า มันสิเน่า มันสิเน่าก่อน เพราะว่ามันแตกเขิบแล้วแหม หน่วยนี้ก็เอาไปกินกับป่นได้ละ